สวัสดีครับผม Rubikmai ครับ ตอนนี้ผมมีแฟนเพจแล้ว เอาชื่อไป search ได้เลยนะฮะ ส่วน ตอนนี้ผมมาประชาสัมพันธ์เรื่อง รูบิคแม่เหล็ก ตอนนี้ผมรับทำอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่ต่อคิวอยู่ประมาณ 3 คิวนะฮะ ตอนนี้กำลังทำคิวที่ 2 อยู่ คิวแรกนี่เสร็จไปละ <coughs> ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ ซึ่งราคา ที่ผมทำก็ ค่าติดแม่เหล็กนะ 550 บาทครับ คือถามว่าความคุ้มค่าคืออะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวดูได้อีกคลิปหนึ่ง อันนี้บอกราคาคร่าวๆนะครับ ถ้าผมแกะมาแล้วผมต้องล้าง ผมบอกเลยเพิ่มอีก 50 บาท คือค่าจ้างคนอื่นล้างครับ คืออย่างเช่นแบบเปิดมามี hair coat เยิ้มๆ คือแบบมันจะขัดขวางการทำงานนะฮะ มันค่อนข้างยาก ผมเลยต้องให้ล้าง ก็เลยต้องไปจ้างคนล้าง หรือจะล้างมาให้ก็ได้ครับ ยินดีครับ ก็จะคิดแค่ 550 บาท ถ้าให้ผมล้างให้ก็เพิ่มอีก 50 บาทนะครับ เดี๋ยวก็คุยกันตกลงกันในทาง Facebook Fanpage นะครับ หรือว่า Facebook นิพัฒน์เจริญพันธ์ก็ได้ครับ เดี๋ยวลิงก์อยู่ด้านล่าง นะฮะ เรื่องราคาอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง <coughs> ถ้าสมมติ มี แบบใครอยากติดแม่เหล็ก แต่ว่ามีแม่เหล็กอยู่แล้ว ก็ตกลงราคาได้ครับ ก็คุยกันได้นะฮะ ก็ติดต่อตามช่องทางด้านล่างเลยอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ <coughs> ถ้าใครอยากได้ลูกใหม่ ผมจะสั่งลูกใหม่เป็นราคาแบบเริ่มต้นของทาง candyspeed เลยนะฮะ ก็สมมุติว่าอยากได้ valk3 ราคาลูกก็คือ ลูก valk3 บวกค่าส่งมาบ้านผม นั่นคือราคาปกติเลย ผมไม่บวกอะไรตรงนั้นเลยนะฮะ ไม่ได้คิดค่าไปกดส่งให้ กดซื้อให้ไม่คิด คิดเฉพาะตอนทำแม่เหล็กกับส่งกลับ นะฮะ ส่งกลับไปบ้าน ท่านผู้ชมถ้าสมมติสนใจนะ ผมคิดแค่ค่าตรงนั้น ค่าไปสั่ง candyspeed ให้ผมไม่คิดเลยนะฮะ ก็มีตามนี้แหละครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ channel นี้ channel นี้คือติดตามข่าวสาร มีคลิปอะไรแปลกๆ ตลกตลก ตลกเหรอ <laughs> ใครจะมาทอล์กโชว์ให้ดูฮะ นะ <laughs> ก็ติดตาม channel นี้ อย่าลืมติดตาม channel นี้นะครับ บอกเลยอาจจะมีข่าวดี อย่างเช่นแบบ channel นี้ถ้าคนติดตามสัก 150,000 คน แจกแม่งเลย 2x2 4x4 5x5 3x3 magnetic อะไรอย่างนี้ มันจะถึงไหมล่ะ ถ้าถึงก็ดี ผมยินดีแจกเลย 4 ลูกนี้ 2 3 4 5 magnetic ทำให้เลย ยินดี ถ้าติดตามถึงนะ ก็ <coughs> มีจะบอกว่าในอนาคตผม อาจจะรับทำรุ่นอื่นอีก อย่างเช่น คือตอนนี้ผมกำลังคิดวิธีการเอาแม่เหล็กใส่ในเมกามิงอยู่ ซึ่งวิธีการใส่ผมตอนนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างลำบากอยู่ ซึ่งราคาก็ยังตอบไม่ได้ ทำก็ยังไม่ได้ทำ คือรอเครื่องมืออยู่นะครับ ก็ใครสนใจก็ วางแผนไว้ก่อนว่าสนใจไหม สนใจก็คิดเลย มันต้องแพงแน่ๆ แต่คุ้ม แพงแต่คุ้ม คิดอย่างนี้ แพงแต่คุ้มนะฮะ แล้วคุณจะมีความสุขครับในการเสียตังค์ นะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณที่แชร์คลิปผมนะฮะ มีอะไรก็ติดต่อ channel นี้ Facebook Fanpage Facebook นิพัฒน์เจริญพันธ์ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อ๋อ เดี๋ยว ลิงก์ candyspeed เดี๋ยวลงให้ ข้างล่าง ดูที่ท้ายคลิปก็ได้ เดี๋ยวจะลงชื่อทิ้งไว้ เนี่ยผมซื้อจากเว็บเนี่ย บอกเลย ถ้าคุณอยากได้รูบิคแม่เหล็กลูกใหม่เนี่ย ผมเอาเว็บ candyspeed เป็นหลักนะ เพราะว่าของไว ผมไม่ต้องรอนานนะ มันเช็คง่ายด้วย ยังชอบ Kerry Express เขามากเลย จุ๊บจุ๊บ สุดยอดนะฮะ ส่งไวถูกด้วยนะฮะ โฆษณาเต็มที่ครับ <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวคนติดตามถึงเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีรางวัลเรื่อยๆครับ ก็ได้โปรดติดตามไว้ สัก 2,000 เดี๋ยวแจก สักอย่างหนึ่ง 2,000 2,500 3,000 150,000 อะไรเงี้ย เดี๋ยวมีแจกติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้า love กดทั้งไลค์ กดทั้งแชร์ ส่วนนี้ไปแล้วครับ Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ ไลค์เพจ ไลค์วิดีโอ YouTube ติดตาม Channel YouTube สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ เงียบ